สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับ สิบ ข้อมูลสำคัญที่เราต้องรู้ก่อนที่จะไปเล่น Lineage W นะครับ ข้อแรกนะครับเกมนี้มีพื้นฐานมาจาก Lineage ภาคแรกนะครับทั้งการเคลื่อนไหวและมุมกล้องนะครับเกมนี้เนี่ยมันจะอัปเกรดจาก Lineage หนึ่ง
전반적인 게임 플레 이의 흐름을 이끌 고 가는 토대와 같은 역할 로 설계가 되어 있습니다. 그만 큼 리니지 더블유 에서 스토리는 매우 중요한 부 분이며
มาเป็นภาพทรี ดีอัปเกรดกราฟิกและเนื้อเรื่องใหม่แทนนะครับเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มาจากผู้สร้าง
스토리 를 관 람하시 고 하는 것 또한
Lineage ตัวจริงเลยนะครับไม่ใช่ Lineage สอง Revolution ที่เราเคยเล่นในมือถือกันนะครับอันนั้นคือค่ายอื่นซื้อลิขสิทธิ์ของ Lineage ไปทำนะครับ
기존 리니 지에서는 느낄 수 없었던 색 다른 재미 가 될 것입니 다. 앞 서 프로젝 트 기 원에 대 한 이야기를 드릴 때 말 씀드 린 것처 럼
เพราะฉะนั้นใครที่เล่น Lineage ทู Revolution มา ลืมไปให้หมดครับ มันคนละรูปแบบกันเลยนะครับเกมนี้จะมีความ original ของ Lineage แท้ๆเลยนะครับ
정말 오랜 시간을 비밀리에 준비하고 있던 프로젝 트인 만 큼
จากภาคหนึ่งเลยข้อสองนะครับเกมนี้เป็นเกมที่เน้นการทำสงครามและพี
초 반 콘 텐츠 지금의 리 니지나 리니지 과 똑 같은데 유저들 만
เคมากๆนะครับ
다 양한 국가로 확장되었 다고 생각 하시면 될 것 같습니다.
แย่งชิงพื้นที่ฟาร์มการกักบอสไว้ให้กิลตัวเองได้ล่าเรียกได้ว่าซีรีส์ Lineage เนี่ยเป็นต้นแบบเกมพี
게임 시 작부 터 서 버 단에서 다양 한 국 가의 유저 들과 함 께 플레이를 할 수 있고요.
เค เลยนะครับและก็การพี เคของเกมนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องไปเปิดสถานะพี
혈맹을 만들 수도 있 고 전 투를 할 수도 있습니 다.
เค หรืออะไรเลย คือเราแค่เล่นๆอยู่
따라서 국가전이라는 콘텐 츠가 따로 존재하는 것은 아니 고요.
เจอใครมาแบบแจมมอนนิดเดียวเราแค่คลิกที่ชื่อแล้วก็ยัด damage เข้าไปใส่ตัวที่เราคลิกได้เลยครับคือไม่จำเป็นต้องเปิดอะไรเลยวิ่งไปเปล่าๆแล้วตีได้เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ฟรี
유저 들의 선 택에 따라 서 다 른 국가 의 혈 맹과 전투를 벌일 수도 있 고 우 선성도 진행할 수 가 있습니다.
พี เคมากๆนะครับ
다만
แต่ว่าเกมนี้มันก็มี karma ของคนที่เป็น
아무 래 도 혈맹을 만 들 때
พีเค
같 은 국가 의 사람들 끼리 는
player ด้วยนะครับสามเกมนี้สามารถเทรดของได้นะครับแต่ผู้พัฒนาเขายังบอกว่าเขายังหาวิธีการจัดการของระดับสูงในการเทรดระหว่างผู้เล่นอยู่นะครับ
모바일 환경에 맞 게 개인 거래 를 상 호 보 완할 수 있는 형태 로 선 보이려 고 합니다. 개인 거 래 수 준과 빈 도 미리 살짝 말 씀을 드리 면
แต่ว่าพวกไอเทมธรรมดาที่ไม่ใช่อาวุธบอสระดับสูงก็สามารถเทรดกันได้เลยนะครับและเกมซีรีส์ Lineage ใน mobile เนี่ยส่วนใหญ่นะครับในตลาดกลางเขาจะใช้เพชรเป็นตัวแลกเปลี่ยนนะครับฟังดูแปลกๆใช่ไหมครับตลาดกลางที่ใช้เพชรซื้อได้อย่างเดียวเฮ้ยมันจะแบบว่า pay to win เกินไปหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นข้อดีทั้งสองฝั่งครับ
아무리 높 은 고가치 아이 템을 개 발한다고 하더 라도 기 관 이 나 변 방과 같 은 게 임 내에 서 보스 쟁 터를 통 해 획득 하여야만 하는 액세 서리를 착용하기 위한 슬롯 만을 남기 고 리니 지를 잘 아 시는
ทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมนะครับ
리니지가
คือ
조금 걱정을 하실 텐데요.
สายฟรีเนี่ยสามารถหาเพชรฟรีๆได้จากการฟาร์มมอน drop ของ
앞 서 프로 젝트 기 원에 대 한 이야기를 드릴 때 말씀드 린 것처 럼
หรือโชคดีนะครับเราอาจได้ของบอสมาขายในราคา พันหรือหมื่นเพชรซึ่งเป็นเงินที่เยอะมากๆนะครับใครสายพ่อค้าหรือว่าสายฟรีเนี่ยสามารถทำไอ
정말 오랜 시 간을 비밀리에 준비하 고 있 던 프로젝트인 만큼 초반 컨텐츠 부족 을
ดีแล้วขายยกเพชรไปได้เลยนะครับ
느 끼시지 않 도록 만반의 준비를 하고 있습니다.
ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆจากการที่ผมเล่น Lineage ทู Mobile จากเซิร์ฟเกาหลีมานะครับ
기존 리 니지에서 보여드 렸 던 수많은 몹 들 과 다양한 아 이템들
ก็ใช้ระบบเดียวกันเลยครับคือตลาดกลางใช้เพชรในการแลกเปลี่ยนนะครับผมสามารถหาเพชรฟรีๆได้วันละหลักร้อยหรือถ้าวันไหนโชคดีเนี่ยอาจจะได้ถึงหลักพันเลยนะครับจากการเปิดประมาณสองถึงสามจอนะครับคือเราเอาตัวเด็กไปฟาร์มใช่ไหมครับขายของได้เพชรมาแล้วเราก็โอนเพชรเข้าตัวหลักประมาณนี้นะครับคร่าวๆเรื่องระบบตลาดนะ
그리 고 그에 수반되 는 많 은 여러분 을 위한 볼 거리를 촘 촘하게 따라 서 국 가전 이라는 콘텐 츠가 따로 존재하는 것은 아니 고요. 유저들 의 선택 에 따 라서 다른 국가 의 혈 맹과 전투를 벌일 수도 있고 우 선 성 도 진행할 수 가 있습니다.
สี่อาชีพตอนเริ่มในเกมนี้นะครับจะมี สี่ อาชีพนะครับคือ Elf Monarch Knight และ Wizard นะครับและอาชีพที่จะมาต่อจาก สี่ อาชีพหลักก็คือ Dark Elf นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องอาชีพล็อกเพศไหมผมยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผู้พัฒนาเขายังไม่เปิดเผยเรื่องอล็อกเพศเท่าไหร่นะครับ ห้า เกมนี้เป็นเกมแรกๆของเกาหลีกันเลยก็ว่าได้นะครับที่เปิด open พร้อมกันทั่วโลก คือส่วนใหญ่เนี่ยเกมจากเกาหลีนะครับเขาจะได้เปิดที่ประเทศเขาก่อนแล้วค่อยทยอยเปิดทีละประเทศใช่ไหมแต่ว่าเกมเนี้ยเป็นเกมแรกเลยครับที่ได้เปิดพร้อมกันได้เริ่มใหม่พร้อมกันนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเกมนี้เนี่ยเราจะเริ่มศูนย์พร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับข้อมูลเทคนิคการเก็บเวลเนี่ยก็จะได้มาพร้อมๆกันเลยนะครับผมก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแชร์เทคนิคการเล่นดีๆในอนาคตเพื่อผู้เล่นไทยด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีเทคนิคดีๆมาแชร์อีกแน่นอนหก
다 만 아무래 도 혈맹을 만들 때
เกมนี้สามารถสร้างตัวละครชื่อภาษาไทยได้แล้วนะครับแต่อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับว่า
같은 국 가의 사람들 끼리 구성 하는 경 우가 많을 것이기 때문에
ยู ไอ ในเกมเนี่ยจะมีภาษาไทยด้วยไหมนะครับ แต่ว่ามีอิงแล้วแน่นอน ซึ่งผมมองว่ามีโอกาสสูงมากนะครับที่จะมี ยู ไอ ภาษาไทยในเกมนะครับ เจ็ด คนไทยส่วนใหญ่เลือกเล่นเซิร์ฟอี
그리고 보시는 것 처 럼
วา นะครับอ้างอิงจากในกลุ่ม Facebook นะครับโดยเมื่อตัวเกมจริงเนี่ยอาจจะมีให้เลือกเซิร์ฟย่อยกันอีกทีนะครับ
클래스 버튼 이라고 하 죠. 패션 스마트 폰의 경우 에도 다양한 의 상 도 또 디스플레이 설정을
เป็นอี วาหนึ่ง หรืออีวาสอง นะครับเพราะว่าในงาน showcase นะครับเขาพูดถึงเซิร์ฟเวอร์ย่อยอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ
게임 내 에 서 활용할 수 있 도록 준 비 개 발이
ก็คือเป็นอ่า อี อี วา เนี่ยนับเป็น
즉
world นะครับ แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์ย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ
백번호즈 동일 서버에서 같이 다른 캐 릭터 를 먼 저 현재만 속성을 사면
เราเล่น world อี วา แต่ว่าเล่นเซิร์ฟอี วาหนึ่ง อี วาสอง อะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งอันนี้ถ้าใครเลือกเซิร์ฟเวอร์แบบอี
백번호즈 공이와 십일 번 서버에서는
วา หนึ่ง แล้วเพื่อนไปเล่น อี วาสอง อันนี้ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าถ้าอิงตาม Lineage ทู Mobile เนี่ยเกมนี้เนี่ยสามารถย้ายเซิร์ฟได้นะครับเขาจะมีช่วงเวลาให้ย้ายหรือว่ามีของมาขายให้ย้ายได้นะครับซึ่งย้ายได้แน่นอนนะครับมาถึงข้อแปดแล้วนะครับเกมนี้จะไม่มีเลข damage เมื่อเราโจมตีนะครับมันเป็นความคลาสสิกของ
동일한 캐릭터 템을 생 성할 수 없게 됩니다. 에 서 는 다 른 나라의 언어는 몰라 도 소 통에 전 혀 지장이 없을 거 라고 생각 을 하고 있어요. 지금 보시는 것 처 럼 전 세계 초창기 리니지의 느낌 그 대 로 파 급 여부와 상 관없이 저희가 준비를 했어요.
Lineage นั่นเองนะครับแต่จะมีสถานะ Critical Grade หรือว่า
그 중에 서 리니지 타격 단 은
Miss แทนนะครับแต่ถามว่าเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าเราตีมอนแรงหรือศัตรูแรงไหมสิ่งที่จะบอกกับเราได้อย่างเดียวเลยนะครับ
개발 초기 부터 저희가 별도로 피에프를 구 해서 완 벽하 게 이 쓰리디에서 재현해 보려고 했었 는데요.
ก็คือของและเลเวลของตัวเราเป็นตัวบอกนะครับเก้านะครับเมื่อกี้ไม่มีเลข damage ใช่ไหมครับข้อ
이 투디 sprite 딱딱딱 끊어 지는 이 경쾌한 타이틀을 재현하 려고
เก้า ก็คือ
카 메라 shake, ragdoll, 잔상
เกมนี้จะไม่เห็นหลอดเลือดของศัตรูและ monster ด้วยเป็นไงอึ้งเลยสิไม่มีทั้งเลข damage แล้วก็ไม่เห็นเลือด
다양 한 효과들을 디테일하게 조 정을 하면서 저희가 추가를 했었고 요.
เอ้า แล้วตีกันจะรู้ได้ไงว่าใครตายไม่ตายวัดใจล้วนๆเลยครับว่าเรามั่นใจกับของเราแค่ไหนแล้วเรารู้สึกว่าศัตรูของเราเนี่ยไหวกับเราไหม
기존 리니지의 타격감 재현 뿐만 아니 라 리니지 W만의 독 특 한 타격감 도 개발 을 해 서 더 즐거운 리니지 의 발전 된 전투를 만 들어가 고 있다고 보시면 될 것 같습니 다.
หรือว่าศัตรูจะตายแล้ว เรียกได้ว่าเป็นเกมวัดใจวัดของนะครับแล้วก็ความมั่นใจล้วนๆเลย มาถึงข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่สิบ เกมนี้จะมี emu ในตัวของมันเองนะครับ ไม่ต้องไปโหลดผ่าน แอล ดี Player หรือว่าพวก Nox อะไรนะครับ emu ของเกมนี้นะครับ มีชื่อว่า Purple นะครับ ซึ่งเป็น emu ของ เอ็น ซี Soft เองเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปโหลดตัว emu Purple เนี่ยมารอได้แล้วนะครับ ตอนนี้โอเค สิบ ข้อผ่านไปแล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับ
지 금 보시는 영상 은
เกม Lineage จะเปิดให้เราเล่นวันที่ สาม พฤศจิกายน เวลา สี่ ทุ่มตามเวลาประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วก็จองชื่อได้แล้วนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ชื่อตั้งภาษาไทยได้ แต่ว่าถ้าใครไปจองชื่อแล้วเห็นเซิร์ฟอีว่าเต็มไม่ต้องตกใจนะครับ มันเต็มแค่การจองชื่อนะครับ ตอนเปิดเซิร์ฟจริงเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้อยู่นะครับ เอาละสิบ ข้อมูลของเราผ่านไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปข้อมูลดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆของ Lineage W มาแชร์ต่ออีกแน่นอนนะครับโอเค
네 개의 클 래스 로 시작을 하 는 만 큼
มาเจอกันคลิปหน้าครับผม
각 클 래스의 스 킬 또한 복잡하 지 않고
เจอกัน แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับ หาข้อมูลไหนผิดพลาดไปก็สามารถมาคอมเมนต์ช่วยกันแก้ได้ด้านล่างเลยนะครับ
모든 스킬 들을 유저분 들이 자유롭게 가져갈 수 있도록 심플하게 설.